Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง perfect รูปอดีต โจทย์ข้อนี้เราก็จะมาฝึกเติม sein กับ haben กันต่อ ทวนนิดนึงนะคะ sein ใช้กับประโยคที่มีการเคลื่อนที่ haben ใช้กับประโยคที่ไม่มีการเคลื่อนที่ ยึดหลักนี้ก็จะใช้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็จะมี verb บางตัวที่เป็นคำยกเว้น เรามาเริ่มทำที่ข้อแรกนะคะ verb หลักคือคำว่า gekommen gekommen เนี่ยแปลว่ามาถึงหรือว่าเดินทางมา มีการเคลื่อนที่นะคะ ทีนี้เราไปดูที่ประธานประธานคือ ich เพราะฉะนั้นเราจะผันเป็น bin ต่อมาค่ะ verb หลักคือ angefangen ที่แปลว่าเริ่มต้น ไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้คู่กับ verb haben ประธานเป็น ich เหมือนเดิมก็จะผันเป็น habe ประโยคถัดมาค่ะ verb หลักคือคำว่า gegangen ที่แปลว่าเดินหรือว่าไป เป็นประโยคที่มีการเคลื่อนที่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ verb sein ประธานคือคำว่า ich เพราะฉะนั้นผันเป็น bin ใครทำได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ หรือว่าใครสนใจเรียนคอร์สภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วย